ดูขนาดครับพี่น้อง นี่ ดูขนาดพี่น้อง นี่ปิ้งปู ปลาแดก โอ้ มื้อนี้ได้ซ้ำนี่ละปูนี่ นี่ สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้วันเสาร์ บ่มีเวียกมื้อนี้ มาพ้อกันอยู่บ้านไร่ทรายโสดคือเก่า <laughs> บ่มีเวียกดอกมื้อนี้ แล้วจากไร่จากสวนเฮาก็สิได้ออกหาอยู่หากินมื้อนี้ มื้อนี้ก็แผนเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิได้ไปหาปูนั่นละ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิม หาปู ช่วงนี้ปูกำลังแซ่บครับ มัน โอ้ย มัน เดี๋ยวมารอบก่อนนี่ โอ้ แซ่บ มันอีหลี จะว่าไปรอบนี้สิขึ้นเขา เพราะว่าไปรอบบางหันบ่ได้ไปเขา บางหันนี่ไปไอ้ห้องใกล้ๆเขาเนี่ยล่ะ แต่ว่ารอบนี้เฮาสิขึ้นเขามื้อนี้ คาดว่าน่าสิเป็นตาลุ้นกว่ากันอยู่
ที่ใส่
ไอ้คือคลิปที่แล้วล่ะครับ เฮาก็เฮ็ดคล้ายๆกันล่ะ เพราะว่าเฮาก็ต้องเอาไก่ โครงไก่นี่สับเป็นตอนๆ พอประมาณ เฮาก็เอาไม้หีบคีบไว้ ยางฮัด โอ้ ท่าทางขึงขังจริงจังเนอะ ผู้บรรจุภัณฑ์เฮานี่
ของแท้
เหลือจากปูเฮาก็เอามาปิ้งขายต่อเนาะพี่น้อง
มันคือเรา
ครับ ช่วงนี้เฮาก็สิกำลังออกเดินทางแล้วครับ เตรียมตัว โกะก็พร้อม หัวหน้าบุญเพ็งก็พร้อม ไปออกเดินทางครับบัดนี้ โอ้ย ลืมเงือกหัวกันได เงือกไว้ก่อน เดี๋ยวหมาสิขึ้นกินเข้ามา อ๋อ เพื่อนคู่ใจของเราวันนี้ ดิปเปอร์ขึ้นเขาครับ สะดวกสบาย พงดงๆ ขึ้นเลย ไปครับ ออกเดินทาง ครับ ช่วงนี้เราก็อยู่ช่วงการเดินทางครับ บอนนี้เฮาก็อัดซ้อนสองบ่ได้ครับ ก็สิได้ลงย่าง จอดรถแล้วเฮาก็สิได้เดินทาง เดินทางต่อ ตอนนี้เฮาก็อยู่เทิงเขาแล้วครับ ตอนนี้เรายังอยู่บนเขาอยู่ เฮาก็สิได้ย่างต่ออีกสักระยะหนึ่ง ก็บ่ไกลปานใด ช่วงนี้เฮาก็เลาะไปนำห้วยครับผม วางเหยื่อล่อ เสียบไม้หีบ ไอ้หนีบไก่สด โครงไก่สด ตามหม่องที่คิดว่าน่าสิมีโตปูอยู่ เฮาก็ขีบขีบขีบเดาๆ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ฮู้ดอกว่ามันสิมีอยู่หม่องใด เฮาก็เสียบไปเรื่อย
ๆ เหนื่อยไม่ได้เลยเรา
เพราะห้องตอนนี้ก็รกมากๆ เลย ในห้วยนี่ค่อนข้างสิมืดเด้อพี่น้อง ตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ ประมาณ 10 โมง แต่ว่ามันหักมืด ฮะ เสียงคือน้ำตกเนาะ ข้ามดีกว่า น้ำก็บ่หลายดอกครับ น้ำน้อยๆ นี่จังซี่เฮาก็ใส่คือกัน
ว่าน้ำตก มันจะเสียบ
เสียบโลด นี่นี่นี่จังซี่นี่
ว้า
นี่นี่นี่ศอก
มันจะเสียบเข้าอยู่
บ่เข้าก็เอาหินเต็งเอาแหล้ว
มันจะเสียบ
โอ้ย บ่ลองเบิ่ง นี่เด้ โกะนี่มีโตเด้
นี่เสียบนี่ดีกว่าบ่
โอ้ มีเบ็ดด้วยเฮ้ย ใครมาใส่เร็วจัง เหยื่อหล่อเขายังเหลือหลายอยู่พี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆ หินหลายครับย่างก็ลำบากน้ำห้วยเทิงเขาเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นพวกหินมันแต่ก่อนใหญ่ๆ หมับเข้าให้ ไหนดูตัวโอ้ยกระเปียกเปียก ตัวนี้หน่อยครับตัวนี้
ไล่รุ่นไล่รุ่น ตรงนี้ยังได้เสียบเลย ของเป็นจะเสียบก็ไม่เสียบ
เอาไงครับหลังนี้ น่าจะมีตัวใหญ่ด้วย สองตัวใช่ไหม
เออไอตัวเดียว
ได้ตัวเดียวเหรอ
โอ้ย มุดใต้หินมาสิ
นะดูขนาดครับพี่น้อง นี่ ตัวเป้งอยู่ตัวเป้งอยู่
ว้ายังวงแม่ไม้พวกคุณ
ไม่เป็นไร
โอ้หินออกก่อนวะ
เราใส่นี่ไปก่อน เอาใส่นี่ไปก่อน ตัวงามครับตัวงามอยู่
ตัวนั้นมัน
ครับ เข้าอีกแล้วครับเข้าอีกแล้วหลังนี้ เหมือนตะครุบกบเลย ดูขนาดพี่น้อง
เฮ้ย
บรรจุใส่ถุง ตัวเปียก
เอา ตัวเล็กจะเสียดายสองตัว
น้ำไม่ขุ่นแรงเงี้ย
โดนหินดิ ตัวหน่อยกู
น้อยก็เอา
กูจะได้ถอดเสื้อสีส้มกูออกแล้วนี่
ทำไมอ่ะ
ปูนเหม็น
เฮ้ย ปูนเนี่ย ตามันดีปานนั้นปะโกะ
ได้สีส้มเนี่ย จากทุกชนิดจะมองเห็นหมด
ตัวนี้แย่กินหลัง
นี่ไงนี่
โอ้
น้ำมันมาขุ่น
โอ้ปลาซิวเข่าลายเวแหลนแซวเลย
น้ำมาขุ่นตรงนี้เลย โอ้ยตัวนั้นเท่ากันเลยเฮ้ยสองตัวเลย
นี่ก็บ่มาเสียฟังนี่
ย้ายสิ
มองหลากใหม่หลายๆปล่อยเถอะ
เอาไว้นะ
เดี๋ยวมันก็เดินมากินเองอะ
นี่แถวนี้เขาก็ไม่ได้เสีย น้ำมันขุ่น
โอเค ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง
หน่อยวะกินเงาบ่เหรอ
ปูไม่เห็น
ยักยัก
โอ้ ได้ไม่ได้ โอ้ เต็มมือเลย
แถวลุงเห็นไหม อยู่ห้องไปแทน
แถวลุมมีใหม่ป่ะ
เดี๋ยวใหม่ก็เห็นเขา
เดาเก่าแล้วป่ะ
เก่า แต่ปลาดุกเดี๋ยวเห็นอยู่ รถมาเขาก็เห็นแล้วไป
ฮะ
แล้วมาแต่เฮือนมา
เอามาอยู่
ว่ามันล่วงตรงไหนหรือไปล่วงอยู่บ้าน
ช่วงนี้เขามัดขากับกามันไว้พี่น้องบ่สั่นบ่ได้มันหนีบกันตาย
โอ้ย ว่าไป
มัดกามพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันหนีบมือ โอ้ปลาดุกหน่อยหลายแฮะ
ตัวน้อยว่ะ
ปึ๊บ นี่ก็ตัวน้อยๆ
แต่ก็ยังใช้อยู่ตัวน้อยโป่งที่ไม่ติด
ฟังนี่ก็จะ เป็นตะลายฟังนี่เป็นตะมี
นี่ก็นู่น
แต่ว่าฟังนี่มันเป็นมีหินเนาะ โอ้น้ำพี่น้องเลย รอบนี้ย่างยากก็รอบกันเนาะ
โอ้ย หลายอยู่
เฮ้ย ไม่เงียบงี้วะ
หนึ่งตะพึดเลยเฮ้ย
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย งามๆเลย ปลาดุกก็มากินหมูก็มากิน มับ เอ้ามีกัดมืออีก <laughs> มีหนีบมืออีก อ๋อ ขาหักหมดแล้ว อ๋อ ตัวไม่ใหญ่มากตัวนี้
มันทำไมแดงวะ เนาะ
สีแดงๆเนาะ
เออ
ขาแดงเลย เอา
สองตัวเฮ้ยอย่างนี้ตัว
เก็บแต้มมาอีกแล้วครับ
แรกไปเลย
นู่นแต้มหนึ่ง เป้าเล็ก ปั๊บ <laughs> เป้าเล็กอันนี้เป้าน้อยเป้าน้อยตัวนี้ ซัมพูน่าเนี่ย
ตะคุบทางหน้าวิ่งถอยหลังอะ
เป้าน้อยซัมพูน่าเนี่ย
ไม่มีเลยแถวนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ต้องอย่างนี้เรียกว่าปู โอ้กำลังกินแซ่บเลย
ส่วงเราไปหามาแล้วเขาก็มาพักครับส่วงนี้ ปิ้งปูกิน กินข้าวเที่ยงอยู่ป่า
ไปกินเนาะมึง
อันนี้ก็สิเป็นหวยธรรมศาสตร์ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเขาจังสิไปหาใหม่อีก กินข้าวครับบาดนี้ นี่ปิ่งปู มีปลาแดก
พี่
มีสมมีแจวปลากระเตา
นี่กินทั้ง
มีเบิดนี่บักเขือบักแข้งบักเขือบ่มีมันนี่มีบักแข้ง
นี่กินเป็นตัวเลย
เอานี่แหละครับกินกันจังสี่ละ
สุดยอด
หามาได้เฮาก็กินปูบาดเนี่ย
โอ้พริกคือจะ
ปิ่งกิน
สู้ตาแท้วันนี้ พริก
ทูซ่าหรือบ่พริกนะเผ็ดแห้งบ่โกะ
เม็ดขาวๆไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ แต่ก็แซ่บอยู่
ก็มาเหมือนกันเหรอนะ
ปูตัวแดงขาคือแข็งใช่หรอ
โอ้ย ฮะ ปูดงยังวะมันปูนี่เฮามันอยู่ในดงได้กัน
มันยังแข็งกับเขาเหรอ
เอามาเบิ่งปูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาใหม่สุดท้าย
อ๋อเดี๋ยวซ้ำนี่มื้อนี้ฝนตกน้ำขุ่นแนมก็บ่เห็น
เสียบขยอยขยอยออกมาคือว่ามันแล้วว่ะ ปฏิจกยาออกมามันออกมา เนาะ
เอ้านี่หยังนี่คือหนีบขากันน่ะ
หนีจนตายแล้ว
ยังหนีบกันได้อยู่บ่
บอกให้รีบ
ก็เลยแล้ว
พอ20ตัวบ่เคยนั่น
นี่แหละครับปูมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ละปูนี่
ขี้เหร่ที่
แต่ว่าตัวนี้มันก็ไข่อยู่มันมีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่
ไปหากินไกลไม่ค่อยหมานเนาะเฮาเนาะ เออแปลกว่ะปีนี้ ไปอย่างนั้นมันโอ้จะเห็นวักนี่
ไปมาได้ไง
เดี๋ยวซ้ำนี่ละมื้อนี้บ่หมานบ่หมาน ซ้ำนี่ก็พอกินอยู่ดอกเอ้า
ฝนก็ตกก็ฝน
ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นละ
เขา
สิละครับ
เนี่ย
บางเทื่อมันก็หมานบางเทื่อก็บ่หมานเนาะหากินเนาะ
เขาตัวใหญ่
มื้อนี้ก็สิได้ประมาณโลกว่าๆน้อยๆนี่ละ เกือบ2โลอยู่บ่จักแล้วนี่ก็ได้ ปูมันตัวใหญ่อยู่ มือหมานมือบ่ เอาพอได้ปนอยู่มื้อนี้เอาซ้ำนี่ละ